สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าใครที่อยู่แถวโซนระยองเนาะ หรือว่าอยู่แถวบ้านแลง บ้านดอนนะคะ จะบอกเลยว่า 3 วันมานี้อากาศแปรปรวนมากค่ะทุกคน มันมีฝนตกเกือบทุกวันเลยเนาะ ทีนี้เพเมก็จะมาเคล็ดลับสุขภาพฝากกันนะคะ สำหรับใครที่ต้องระวังในช่วงนี้เป็นพิเศษเนาะ หรือว่าเทคนิคการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ อันดับแรกเนาะ สำหรับใครที่จะต้องทำงานหรือว่าตากฝนหรือว่าตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีการแปรปรวนของอากาศแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นหวัดหรือว่าไม่สบายได้เนาะ อันเนี้ยค่ะ อาการก็จะเหมือนทั่วไปเลยค่ะ คัดจมูก จาม น้ำมูกไหลเนาะ หรือว่าปวดหัวเป็นไข้ ถ้าบางคนเยอะหน่อยก็อาจจะมีในเรื่องของอาการไอ แล้วก็มีเสมหะตามมาได้ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ต้องตากฝนเนี่ย ก็คือกลับมาบ้านนะคะ ให้รีบสระผมเนาะ เพื่อเป็นการชะล้างน้ำฝนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราตากมาแล้วก็ความชื้น แล้วก็เป่าผมให้แห้งนะคะ หรือถ้าใครอะค่ะกลัวว่าจะไม่สบาย อาจจะมีการจิบน้ำอุ่นแล้วก็เข้านอนเร็วๆ พักผ่อนเยอะๆเนาะ ตัวนี้นะคะภูมิคุ้มกันของร่างกายเราก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ป่วยหรือว่าไม่เป็นหวัดง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็อันที่สองสำหรับกลุ่มคนที่ต้องระวังนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้ หรือว่าคนที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ ไม่ว่าจะทั้งเด็กหรือว่าคนโตเนาะ อาการภูมิแพ้หรือหอบหืดอาจจะกำเริบได้ สิ่งที่แนะนำนะคะก็คือติดยาแก้แพ้ไว้นะคะ ถ้ามีอาการให้เราทานทันที แต่ถ้าใครที่เป็นหอบหืดหรือว่าใช้ยาประจำอยู่แล้วค่ะ อาการก็อาจจะเป็นเยอะขึ้นได้ หรือว่าถูกกระตุ้นด้วยอากาศเนาะ ก็แนะนำเป็นพวกสเปรย์พ่นนะคะ ซึ่งจะมีใช้ประจำตัวอยู่แล้วเนาะ หรือว่าเป็นตัวพ่นฉุกเฉิน ถ้ารู้สึกว่ามีภาวะหอบ หรือว่ามีอาการกำเริบขึ้นมาค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่เอามาฝากกันในช่วงที่อากาศแปรปรวนแล้วก็หน้าฝนเนาะ สุดท้ายนี้ก็ไปดูแลตัวเองกันได้นะคะ ใครชอบคอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆนะคะ ฝากติดตามกันที่บ้านยาสัญญามียานะคะ หรือว่าเพจเพเมกระซิบค่ะ